ครับสำหรับที่นี่ถ้าบอกแล้ว ทั้งหมดที่ติดตั้งไว้เนี่ย25 กิโลวัตต์
ค่ะ
1 กิโลวัตต์เท่ากับ 1,000 วัตต์ เพราะฉะนั้น25 กิโลวัตต์เท่ากับ 25,000 วัตต์ก็โรงไฟฟ้าย่อมๆนั่นแหละฮะสำหรับชุมชนเนี่ย
ใช่
รวมสุทธิทั้งสิ้นก็ล้านเศษๆ และไม่ได้ทำทีเดียวล้านเศษๆนะ
อืม
เข้าใจนะครับผมไม่ได้ทำทีเดียวล้านเศษๆผมไม่ได้มีเงินเป็นล้านนะครับ
อืม
ผมอาศัยเงิน เดือนนี้มีรายได้ที่เหลือจากไม่ได้ค่าใช้จ่ายนะครับ
เก็บรวบรวม
เก็บรวบรวมเอาเดือนละแผง2แผง
อืม
หมายความว่าเดือนนี้เรามีเงินเหลือ 4,000 เราก็ไปซื้อมาแผงหนึ่งเพราะแผง 3,900
แผงนี้มันพื้นที่ต่อแผงสักประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์หรือเขาเรียกกันเป็นเซลล์ยังไง
มันก็เท่ากับไม้อัด1แผ่นนะฮะ
ไม่อ่านหนึ่งแผ่นมันกี่เซลล์อ่ะหนึ่งแผ่นเขาเรียกเป็นอะไรนะจำหน่วยไม่ได้เป็นวัตต์
ครับ เป็นวัตต์ฮะ แผงมันมี2แบบมันมี2ประเภทโมโนกับโพลี
อ่า อ่า
บ้านผมนี่ติดโมโน
อือฮึ
กับโพลีโพลีเนี่ยมันจะเป็นโมโนก็คือเป็นสีเป็นแก้ว มันจะเคลือบไปด้วยแก้ว
อ๋อ
แตกง่าย
อ่าฮะ
ได้กระแสดี
เก็บแดดได้ดีกว่า
เก็บแดดได้ดีกว่าแต่ถ้าอุณหภูมิร้อนเกินไปมันจะได้กระแสไฟฟ้าลดลง
เสื่อมเร็ว อ๋อเหรอคะ
ครับแต่ถ้าโพลีเนี่ยแดดแรงมันยิ่งได้แรงได้กระแสไฟฟ้าเยอะแต่มันมีปัญหาเรื่องบวม
มันเป็น
เพราะว่ามันเป็นโพลีไงฮะที่เคลือบไว้
โพลีคาร์บอเนตปะอันเดียวกันไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่ฮะเหมือนประหลอดรถไอ้ที่ฟิล์มติดรถยนต์อ่ะ
ค่ะ อืมอืม
พอยิ่งนานๆเข้ามันก็จะเบลอใช่ไหมฮะบังเอิญเราอยู่ภาคตะวันออกมันมีความชื้นไง
อืม อืม
มันมีทั้งฝนมีทั้งแดด เห็นไหมห้อย ละเกะละกะระยงระยางเนี่ยมาจากพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งนั้นแหละ
มาจากพลังงานแสงอาทิตย์
มาจากน้ำล้างมือไง หนึ่งน้ำล้างมือที่เรา คนมาดูงานล้างมือก่อน Social Distancing New Normal
ช่วงนี้เป็น ช่วงวิถีชีวิต New Normal
New Normal ทุกคนมาก็ล้างมือก่อน อ่างล้างมือง่ายๆบ้านๆ เพราะเราไม่จำเป็นต้องเพราะไม่มีตังค์อ่ะถ้าคุณไม่มีตังค์แต่คุณจะต้องทำอ่างล้างมือให้ได้ง่ายๆที่มันมีอยู่ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์แต่ล้างแล้วก็ต้นไม้ได้ ก็คืออันนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า ในระหว่างนี้ไม่มีรายได้แต่มีแสงอาทิตย์อยู่ หรือมีน้ำล้างมืออยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
เหลือเฟือ มีฝักข้าวสับปะรดมีแฟงเนี่ย
แสงลูกใหญ่มาก
เอามีเป็น10 ลูกนะอยู่ข้างนอกอีก ข้างนอกก็เหมือนกัน ข้างนอกก็ปลูกผักจาก เศษกระเบื้อง
ฉันเดินนี่จะหล่นใส่หัว
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
เป้จะโชคร้ายเกินไปแล้ว ลูกใหญ่ๆ
กระเบื้องที่ต้องทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ก็มันปลูกผักกินได้
ว้าวนี่ไงที่ทักกันวันนั้นใช่ไหม
ใช่
ว้าว
แทนที่เราจะทิ้งไปโดยเปล่าเศษกระเบื้องเก่าๆก็มาปลูกผักกิน
เป็นไอเดียดีค่ะ
ผักจ้า เป็นการป้องกันวัชพืชไปในตัวได้ด้วย
ใช่ วัชพืชมันจะไม่ขึ้นเลยถ้าไม่โดนแดด
อืม
งั้นอะไรก็ได้ที่ปกคลุม <laughs> ไม่ให้มันโดนแดดมันก็โอเคแล้ว
แทนที่จะทิ้งไว้รกบ้านเนาะ
ครับ มันจะเป็นไวนิลก็ได้นะอะไรก็ได้ที่มันปิดได้ที่เราจะต้องทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์อะเอามาใช้ฮะแล้วก็เจาะรูปลูกไป
ค่ะ
มีกะเพราแล้วพาแมงลักก็ว่ากันไป
อืม ว้าวว้าวว้าว
เรารดน้ำนี่ก็แดดออกก็เปิด ปั๊มก็ใช้ได้เลย แล้วของเราก็ใช้พื้นที่ด้านล่างเห็นไหมด้านล่างด้านข้างด้านบน
ค่ะ
ใช้ทุกระดับเหมือนเดิม คอนเซปต์เราตามเดิม
หลังคาโล่งเนาะเดี๋ยวนี้
<laughs> เห็นไหมฮะ
สวรสไปไหนหมด
สับปะรดอยู่แปลงนู้นฮะ อยู่ทางด้านนู้น ตอนนี้ฝั่งนี้เหลือน้อย กำลังทำองุ่น
หืมองุ่นด้วย
ด้านนู้นกำลังเป็นองุ่น เดี๋ยวเราไปดูโครงใหม่
องุ่นอะไรเอ่ย
เพราะว่า มันโดนแดดอยู่มีพื้นที่ที่รับแดดอยู่อีกหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เราก็แดดเป็นประโยชน์สำหรับเราเป็นต้นทุนชีวิตสำหรับเรา ถ้าเรามาเป็นองุ่นซะเป็นบวบฟักแฟงซะ
อืม
เราก็กินได้ใช้ต้นทุนที่มีอยู่โดยที่เราไม่ต้องลงทุน ใช่ไหมฮะ ไม่งั้นมันก็รับไปโดยเปล่าประโยชน์อ่ะมาเข้าสู่เรื่อง โซลาร์เซลล์นะฮะอ่ะผมยังไม่ต้องขึ้นเนาะต้องพาตามผมมา ชี้ให้เห็นก่อน เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปข้างบนอันนี้สองแผงนะครับเป็นโมโน
โอ้โนโซล่า
นะครับไดเรกเลย เมื่อไหร่ที่แดดออก สองแผงนี้จะรับ แสงแดดมาแปลเป็นกระแสไฟฟ้าให้เรา นะครับแล้วลงมาที่ปั๊มน้ำ เดี๋ยวเราไปดูที่ปั๊มน้ำนะครับแดดออกตอนนี้แดดออกนะฮะ
อืม นี่คือรับมาโดยตรงแล้วก็ใช้งานเลย
ใช้ได้เลยเถียงนาน้อยแทนที่เราจะไปเอาหญ้าคามุง
อ่า
แต่ใช้โซลาร์เซลล์ซะ
เป็นหลังคาแทนซะ
ใช่แล้วคุณก็นั่งข้างล่างในร่มเพราะว่าแดดออกปุ๊บเมื่อไหร่ที่แดดออกเราก็สามารถใช้งานผมยกเบรกเกอร์นะฮะอันนี้มาจากสองแผงบน
ทำงานแล้ว
ความทำงานแล้ว
จากแสงแดด
จากสองแผงเมื่อกี้ที่เห็น
อืม
จากด้านบนนะครับสปริงเกอร์หมุนแล้ว
ดูน้ำสิคะ เริ่ม
เห็นไหมครับ
นั่นไง เออเริ่มทำงาน รวมทั้งบนหลังคาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ยินเสียงด้วย
เดี๋ยวผมจะสวิงกล้องจากค่ะเห็นไหมฮะนี่คือแดดออกได้น้ำใช้แล้ว รวมทั้งล้างแผงด้วย
อ๋อ นี่ไงนี่ไง อืม
ใช่
ข้างบน
ว้าว
เนี่ยตอนนี้เราใช้ไฟจากสองแผงนี้นะฮะ เนี่ยเราใช้จากสองแผงนี้
หลังคาขนำน้อยเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยสองแผงนี้ที่เราใช้อยู่นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ล้างแผงข้างบนด้วย
อือหือ
นอกจากรดต้นไม้
นี่ไงพอเปิดแล้วสปริงเกอร์ทำงาน
เห็นไหมครับ
อืม
เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน ลดอุณหภูมิความร้อนของตรงนี้ด้วย
อืม เจ๋งเลย
นะครับอันนี้ก็คือเป็นโมโน แต่ถ้าเมื่อไหร่ แดดหมดเราก็ใช้ไฟฟ้าที่เราเก็บไว้ในแบตเตอรี่
อืมฮึ
เอามาใช้งานได้ หลอดไฟทั้งหมดนี่เปิดมาจากแบตเตอรี่นะฮะ
ขอไปดูแบบหน่อยได้ไหมคะ
ที่ แบตเตอรี่นะฮะนี่มา ตามมากับมีฟิล์ม เอาละสมมติว่าตอนนี้ไม่มีแดด นะครับแดดหมดแล้วแต่เราจำเป็นต้องการ ใช้น้ำ
เราต้องการใช้ไฟ
ใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ
จาก ขวดน้ำอยู่
เราจำเป็นต้องให้น้ำต้นไม้แต่ไม่มีแดด
อืม
ผมก็ดึงไฟเอาไฟจาก แบตเตอรี่มา
อันนี้คือเราจะไปใช้พลังงานสำรองที่อยู่ในแบต
ใช่ครับมาจากท่อเส้นนี้ เมื่อกี้เรามาจากแผงท่อชุดนี้ นะครับเข้าบน แต่ตอนนี้เราดึงไฟจาก แบตเตอรี่มาใช้
อืม มันจะมีสีขาวกับสีเหลือง
สีขาวกับสีเหลืองสีขาวฟรี24ชั่วโมงใช้ได้ฟรี24ชั่วโมงเลย
อืม
แต่ส่วนสีเหลืองฟรีกลางวัน ไม่มีแดดอะใช้สีเหลืองถ้าไม่มีแดดเราใช้สีขาว
ค่ะ
ครับเห็นไหมฮะเราไม่มีแสงแดดแต่เรามีคลังเก็บ ของเราเองแล้วก็ใช้งานได้
อืม
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอปิด เอาเป็นระบบก่อนไหม
ได้ได้
ในแต่ละตัว อันนี้เป็นโมโนนะครับ การติดตั้งเนี่ยมันจะมี3ระบบ ของที่นี่นะฮะไฮบริดเดี๋ยวตรงนี้จะวางต่อ เพราะนั้นระบบที่1เลย on grid on grid ก็จะมีเนี่ยฮะ แผงโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์ แล้วก็จำเชื่อมมาจากการไฟฟ้า เราว่าไปทีละ step ก่อนนะ แผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาเมื่อกี้นะครับอินเวอร์เตอร์ แล้วก็สายส่งของการไฟฟ้าเข้ามาเชื่อมกันมันจะไปอยู่ที่ตู้เพราะนั้นตามผมมาดูนะครับ อินเวอร์เตอร์ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์รับแสงแดด ส่งกระแส DC เข้ามาอินเวอร์เตอร์2ตัวเนี่ยฮะตัวละ5กิโลวัตต์ นะครับ ก็จะเป็นแปลงเป็น AC AC เสร็จปุ๊บจะส่งเข้าไปในตู้ control หลักของบ้าน น้องพาตามไป อันนี้เป็นระบบ on grid นะครับไม่ต้องถอดรองเท้าหรอก นี่ฮะตู้อยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นตู้ control หลัก
อันนี้คือแผงวงจรหลักในการ control เลย
วงจรหลักของบ้าน ในระบบ on grid ส่วนตัวนี้เป็นระบบ off grid ข้างล่างนี้ เพราะนั้นแดดยิ่งแรง แอร์ก็ยิ่งเย็น นะฮะ อันนี้ตัวนี้ตัวบนนะครับนี่เราจะดูจาก กระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้ามา ดีไหมฮะอันนี้ on grid อันนี้ off grid ไอ้ส่วนนั้นก็เป็นการจ่ายไฟย่อยอันนี้ก็จะเป็น main ของ off grid อันนี้เป็น main ของ on grid อันนี้เป็นตู้ control ของทั้งระบบทั้งบ้าน
เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ได้เพียงพอ
เหลือเฟือไหม
เหลือเฟือ แอร์ทีวีพัดลมทุกอย่างสเตอริโอ
คือมีแอร์ทุกห้องอะนะฮะและยังต่อไป bio ด้วยของเรามี bio เทคโนโลยีด้วยใช้ปลูกใช้แสงแดดนี่แหละอ่ะเดี๋ยวผมต่อตรงนี้ให้
นี่ไง อันนี้คือเราจะใช้พลังงานแบตใช่ไหมคะ
นี่ชี้ให้เห็นว่าเนี่ยอันนี้ของระบบ on grid ใช้จากชุดนี้นะฮะ ส่วนตรงเนี้ยไอ้สี่แผงเนี่ยเป็นระบบ off grid เนี่ยฮะสี่แผงเนี่ย เป็น off grid เราจะดึงมาใช้เมื่อเราไม่มีแสงแดดหรือไม่มีไฟฟ้า ส่วนอันนี้เป็นด้านหลังที่เป็นหลังคาห้องน้ำ หลังคาห้องน้ำก็เป็นไฟฟ้าได้เห็นไหมฮะ นี่ off grid อยู่ตรงนี้ อันนี้ 3,000 กิโลวัตต์ ดีไหมครับ อันนี้ก็ ไม่แตะต้องไฟฟ้าเลยนะครับไม่แตะต้องของการไฟฟ้าเลยนะฮะ
Charger
charger ก็คือแผงโซลาร์เซลล์มา charger และแบตเตอรี่
แบตเตอรี่อยู่นี่นี่เอง
ครับแบตเตอรี่ หนึ่งลูกเนี่ย200 แอมป์เพราะนั้น4ลูกเท่ากับ800 แอมป์800 แอมป์นะครับของเรา 3,000 วัตต์เท่ากับ3 กิโลวัตต์ตรงนี้ แปลงกระแสไฟฟ้าเป็น AC ได้นะฮะใช้ทั้ง AC และ DC อันนี้
เป็นแบบ
แบตเตอรี่ ใช้ได้ทั้ง AC และ DC ตรงนี้จะเป็น กลุ่มของที่แปลงเป็น AC จากนี้มาแปลงเป็น AC ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น DC นะฮะที่ใช้จากตรงนี้โดยตรง
ค่ะ
หรือว่า USB ก็ได้อยู่ในห้องนะฮะ เพราะนั้นเรา มีพลังงานเองดีไหม
ดีมาก
<laughs> ส่วนไฮบริด เมื่อกี้เราได้พูดนะ ไฮบริดก็จะเป็นลูกผสม จากกังหันลมก็ได้นะครับจากโซลาร์เซลล์ก็ได้ จาก generator เครื่องปั่นไฟทั้งหลายไดนาโมทั้งหลายก็ได้นะแบตเตอรี่ก็ได้นะครับมาเข้าอินเวอร์เตอร์หรือจากกระแสไฟฟ้าด้วยนะฮะไฟฟ้ามาเข้าอินเวอร์เตอร์แล้วก็เอามาจ่ายในบ้านเรา อันนี้เป็นไฮบริด on grid ไฮบริด off grid เมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้ว ซึ่งมันมาจากทุกแหล่ง ผลิตไฟฟ้าหรือมาจากถ่านก้อนหนึ่งก็ได้นะฮะเป็นเซลล์สามารถผลิตใช้เองได้ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นชี้ให้เห็นว่า พลังงานที่ได้มาเนี่ยเราไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง อันนี้จะ cover ทั้งระบบ คือใช้ในวงการเกษตรได้เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นสระน้ำน้ำดื่มอะไรทั้งหลายได้หมด มาจากโซลาร์เซลล์ ไม่กี่ตัว นะฮะอันนี้เข้าใจนะครับ สำหรับ พลังงานที่มีอยู่ นอกจาก ได้น้ำ
อืม
ได้อุปกรณ์เครื่องใช้ทั้งหลายได้อาหาร ได้ความร่มเย็นได้สิ่งแวดล้อม นะครับและเดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นไปดูข้างบนกันเนาะ
โอเค
ครับผม
เดินตามอาจารย์ไม่ทันนะมาถึง
ระวังมดนิดนึง
บวกด้วย
ข้างบนเป็นโซลาร์เซลล์นะ
อันนั้นก็เป็นอีก ชั้นหนึ่งของโซลาร์เซลล์
อุ้ยถูก
ครับขึ้นมาเลยฮะ
ไม่ใช่หลังคาเฉยๆฮะขึ้นไปได้อีกอ่ะ
ได้ไปได้ไปไหม
ไป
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 สีขาวไว้นี่มา
ระวัง เหยียบได้เลยอันนี้หลังคานอกจากจะเป็นโซลาร์เซลล์ นอกจากจะเป็นโซลาร์เซลล์ยังมีบวบกินได้ด้วย
นี่กดอยู่ถ่ายไหม
เออใช่เลย
ระวังมดนิดนึงมันจะมีมดคัน
ให้ดูความรู้ของพิธีกรค่ะ
เรา adventure มากเลย น้องไปดู อันนี้คือแผงโมโนเนาะ ว้าว
น้องผาขึ้นมาได้เลย ลมเย็นไหม
ดีมากเลยค่ะอาจารย์
เห็นไหมฮะอันนี้ส่วนหนึ่งอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง นะแดดยิ่งแรงสองแผงนี่นะที่เราใช้น้ำอยู่เวลาเนี้ยก็คือใช้จากสองแผงนี้แหละ
เออ
ชอบมากเลย
ข้างล่างนู่นด้วย ขึ้นมาได้เลยฮะ
เห็นเป้ด้วย
หลังคานี้เหยียบได้เหรอ
ได้อันนี้มันเป็นเมทัลชีต
อาจารย์แต่โครงสร้างหลังคานี่ต้องแบบ แน่นหนากว่าปกติไหมแผงนี้มันหนักมากไหม
อ่า
อันนี้มันแผงหนึ่ง20 กิโล
ฮะ
แผงละเนี่ย20 กิโลวัตต์เอ้ย20 กิโลกรัม
กิโล
กิโลกรัม
แผงหนึ่ง20 กิโลกรัมน้ำหนักกันนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นโครงเหล็ก
ก็ต้องทำเผื่อๆสมมติว่าใครจะเริ่มขึ้นโครงใน
ครับ
ระยะแรก
ระยะแรก
ก็ต้องเผื่อน้ำหนักตรงนี้
ใช่ครับต้องเผื่อ แล้วต้องทำมุมทิศตะวันตกเฉียงใต้ มุมลาดเอียงทิศตะวันตกเพราะว่าจะได้รับแสงแดดได้เต็มที่
อ๋อ
ถ้าหากว่าเธอทำมุมเหนือใต้เนี่ยมันจะรับแสงแดดได้น้อย
ค่ะ
ต้องเป็นควรตะวันออกตะวันตก
อ่าฮะ
ความลาดเอียงของหลังคา15 องศา
ว้าว
เนี่ยเราใช้น้ำอยู่เวลาเนี่ยที่เราปั๊มน้ำก็คือจาก2แผงที่เห็นเบื้องหน้า เห็นไหมว่าถ้าเราทำเถียงนาน้อยแล้วใช้ยาคามุงมันก็คือยาคาใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าหากว่าเอาไอ้ตัวนี้
ไม่ได้อะไร
ไปวางไว้ข้างบนเป็นหลังคาร่มด้วยได้ไฟด้วย
อืม
แล้วก็ได้น้ำใช้ด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะเราปรับในความคิดใหม่
เจ๋งมาก มันจะไปถึงบ้านหลังใหญ่ไหม
ถึงครับอันนี้สายที่ไปเนี่ยก็คือสายส่งไปบ้านหลังใหญ่
บ้านหลังใหญ่ไหม
หลังคาบ้าน
อันนู้นไม่ได้ฮะอันนู้นองศาของหลังคาไม่ได้
อ๋อ
หลังใหญ่องศาไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าอย่างนี้หลังคาบ้านที่ทำได้อย่างนี้ทำได้ไหมคะ
อย่างนี้ได้ฮะแต่ว่าความลาดเทต้องไปปรับแบบนู้นนะฮะ
อ่า
แบบสี่แผงนั้นนะ
อ่าฮะ
เนื่องจากว่ามุมองศามากเกินไปเพราะเดี๋ยวบ่ายมันก็จะไม่ได้รับแสงไง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหมครับก็ต้องปรับการติดตั้ง
อย่างนี้ดีสุดคือแบบเหมือนคอนโดเหมือนอย่างงู้นใช่ไหมคะส้มๆนู่นอ่ะแบบ
ใช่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 
ละอย่างงู้นใช่ไหมคะคือตัวอย่างเห็นปะ
เนี่ย ใช่ครับอย่างสีส้มง่ายทำได้สบายเลย
ที่ตึกแถว
อ๋อเอ้ยบ้านทาวน์เฮาส์พาทำได้
ถ้าทาวน์เฮาส์
บ้านรับพาทำได้
นะฮะอย่าง
ประมาณ slope มันกี่องศาคะอาจารย์ให้
ประมาณ15 องศา
15 องศา
ครับแต่ว่าของเขาก็เอียงทิศตะวันออกนะ พอเอียงทิศตะวันออกมันก็ต้องปรับโครงสร้างของฐานที่วางแผงให้มันมาทิศตะวันตก
อ๋อ อ่า
เนื่องจากว่าบ้านผมอยู่ทิศตะวันออก
อ่าฮะ
แน่นอนว่าผมดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าและตอนบ่ายล่ะ
จริงๆแล้วช่วงที่มันได้พลังงานเยอะคือช่วงแดดบ่าย
<laughs> ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนกระทั่ง5 โมงเย็น
อ๋อ
เข้าใจ
มันต้องมีความเข้มแสงประมาณแค่ไหนคะมันถึงจะเริ่ม
ขนาดนี้กำลังดี ขนาดนี้คือกำลังแรงๆเลยฮะ
แล้วในวันที่มันฟ้าครึ้มๆ
ของเราก็ได้
มันเก็บได้ไหมอะ
ฟ้าครึ้มก็ได้ฮะเพราะว่าโมโนผลิตไฟฟ้าได้เต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
ขอให้มีแสงเล็กน้อยเป็นแสงจากดวงอาทิตย์
ค่ะอย่างหน้าหนาวหรืออะไรอย่างนี้ถ้าเกิด
ได้
ในบางพื้นที่ที่หน้า
แต่ว่ามันน้อยไงฮะ
อ๋อ
ครับ
มันจะเก็บไอ้นี่ได้น้อย
มันจะได้ประจุไฟฟ้าน้อยแต่เพียงว่าถ้าเรามีแบตเตอรี่ยังไงมันก็พออยู่ดี
เก็บน้อย ค่ะ อืม
แต่ของผมนี่เห็นไหมเหลือเฟือไหม
เยอะแยะเลยอ่ะ
ที่ว่างๆเนี่ยไม่ได้ทิ้งว่างๆไว้นะอันนี้กำลังจะวางต่ออีกนะครับ
อันนี้จะทำอีก
ครับเพราะว่าน้ำที่เราเปิดล้างแผงมันไหลลงมาใช่ไหม
ไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้ อ่า
เราเอาน้ำมาเข้ารางน้ำฝนแล้วก็ให้มันผ่านรหัสวิทย์น้ำ
อ๋อ
ผ่านกังหันน้ำแล้วมาปั่นเป็น generator ผลิตไฟฟ้าเป็นไฮบริดได้ไงฮะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เราลดน้ำต้นไม้ด้วย
อือฮึ
แล้วก็ที่ส่วนหนึ่งก็ไปบ่อกุ้งบ่อปลาเห็นไหมครับก็คือจะต่อยอดไปหมดไม่ได้ทิ้งไปไหนเลย
นี่กันหน่อย นี่เราอยู่บนหลังคานะคะ เราไม่ได้อยู่ในที่ ข้างล่างเหมือนทุกทีแล้วนะ
เออ
ไม่เห็น กว่าจะขึ้นมาได้ต้องดูปูเป้
นี่อะไรเนี่ยเป็นถ่ายเหรอนึกว่าเป็นภาพนิ่ง
นี่บนหลังคาบ้านเรา จะต้องต่อไปในอนาคตคุณจะต้องมีแล้วนะ
อ๋อ
พวกที่เช็ดกระจกตามอาคาร
นี่มันเป็นอะไรเป็นกระจกเหรอคะ
ใช่ล้างครับอันนี้เป็นกระจกครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นแก้วอันนี้ที่ว่าโมโนไงฮะ จะออกสีดำแต่ถ้าเป็นโพลีจะเป็นสีน้ำเงิน
ค่ะ
แตกง่าย
แตกง่ายด้วย
แตกง่ายเพราะเป็นแก้วไงแต่ได้กระแสดี ได้กระแสดีก็คือถ้าร้อนจัดๆเลยอ่ะมันจะลดกระแสไฟฟ้าจะลดลงใช่ไหมแต่เรามีน้ำใช่ปะ
จะรอบคอบมาก มันต้องติดสปริงเกอร์ควบคู่ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
เพื่อ
เป็น
maintenance อันนี้ไปในตัวด้วย
maintenance ในตัวเอง และทีนี้การ maintenance เราก็คือใช้ตัวมันนั่นแหละ service ตัวมัน
เพราะหลังคามันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะปีนกันบ่อยๆอะเนาะ
ถูก <laughs> ทีนี้เราจะเช็คได้ยังไงเพราะเราก็มีกล้องอีกอ่ะ
เรามีกล้องอีกในการเป็นหูเป็นตาแทนเราอีก
เราก็มีกล้องเราก็รู้ว่าแผง เราก็รู้ว่าอันไหนมันสกปรกมากขนาดไหนเราควรจะทำความสะอาดได้
เดี๋ยวนะขอตั้งนิยามของสวนพออยู่พอกินบ้านมายิ้มตอนนี้กลายเป็น super smart farm ไปซะแล้ว
<laughs> แล้วเราก็เช็ค เรา new normal ฮะ new
เป็น eco farm เป็น eco house เป็นหลายๆอย่างที่ไม่รู้จะพัน
ครับ แล้วเราก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าแผงไหนผลิตไฟฟ้าหรือไม่
อ้าวเช็คได้ขนาดนั้นเลย
แผงไหนทำงานหรือไม่ทำงานเราก็ใช้กล้องนั่นแหละฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะติดเลเซอร์ไว้
มันรู้ได้ยังไงคะ
เราดูที่จอเมื่อกี้นั่นแหละฮะ
ดูจอแล้วมันจะมี
ดูที่จอเราก็จะเช็คว่าแผง1 2 3 4 5เช็คได้เลยครับว่า
มันเช็คได้เลยใช่ไหม ว้าว
มันผลิตกระแสไฟฟ้าหรือไม่ผลิต
อ่าฮะ
ไม่งั้นเราจะ service ไม่ได้ไงฮะ
อ่าฮะ
เพราะเราไม่รู้นี่ว่าไอ้ตัวไหน
อืม
ขี้เกียจตัวไหนแอบนอนตัวไหนทำงานอยู่
นั่นน่ะสิ เช็คได้ตลอด
ใช่ครับ
เท่าที่เราอยากเช็คเลย
ใช่ครับแต่เราไม่ต้องเดินขึ้นมาอย่างนี้
อืม
ก็คือเราก็อยู่ที่บ้านอะไรฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ อยู่ในโหมดของความว่าพอเพียงนะ
อ่าฮะ แต่นั่นคือต้อง30
<laughs>
ปีมาแล้วนะถึงทำได้แบบนี้ถ้าย้อนไปเมื่อ30
ครับ
ปีที่แล้วมหาศาลมาก
ครับ
ทั้งค่ากล้องวงจรปิดทั้งค่าระบบอะไรต่างๆพวกนี้มันไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ